โอเคนะ ส่วนถ้าเป็นเคมีไปอ่านไฮโดรคาร์บอนกรดเบสปริมาณสารสัมพันธ์ ใช่ป่ะไฮโดรคาร์บอนกรดเบสปริมาณสารสัมพันธ์3อันนี้ออกเยอะสุด นะออกเยอะสุดอันนี้ไปดูเพิ่มเติม โอเคนะ วันนี้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวหน้าที่เหลือเดี๋ยวพี่จะไปคัดลอกมาให้ของตกลงวันนี้เราได้อะไรบ้างด้วยเวลารวดเร็ว1 6 บทที่ออก80%โอเคป่ะนะไปไล่ตัวนี้ก่อนแล้วตามด้วยอีก6บทที่ทำให้ได้ครบ 100% เรื่องที่2คือ ในแต่ละบทต้องอ่านตรงไหนไปอ่านตามที่จดนะครับเพราะว่าในบทบทหนึ่งเช่นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยมันจะมีหัวข้ออยู่ประมาณ15หัวข้อแต่ที่พี่จดให้พวกเราเนี่ยประมาณ 5-6 หัวข้อเองใช่ป่ะที่เราจะต้องไปอ่านอันที่3คือชีตพวกเราให้ทำทุกข้อไปดูเฉลยในออนไลน์แต่ห้ามลอกเฉลยโอเคป่ะนี่อันที่3อันที่4คือ ไปดูของพี่แท็ปอ่านเลขบทที่พี่แท็ปบอกแล้วไปอ่านเผื่อ PAT 1ด้วยเพราะกระสุนนัดเดียวจะได้นกกี่ตัว2ตัวใช่ป่ะได้ทั้ง PAT 1ได้ทั้ง PAT 3อันที่5คือไปดู GAT เชื่อมโยงเอาเต็มนะน้องเอาเต็มถ้าน้องทำประมาณ5อย่างนี้เนี่ยแรงในวิศวะจุฬาขึ้นนะ เพราะว่าเราไปเน้น PAT 1ไปเน้น PAT 3แล้วไปเน้น GAT ไงแล้วอังกฤษค่อยเติมใครดีก็ดีไปใครไม่ดีก็ตัวใครตัวมัน ใช่ป่ะเอางี้นะพี่อวยพรนิดนึงนะวันนี้พี่พยายามไล่เท่าที่ไล่ได้แล้วน้องก่อนอวยพรน้องจดตรงนี้นิดนึงครับ จด URL ตัวนี้นะครับ นะไม่ใครจำได้ก็ไม่ต้องจด นะ youtube.com รู้จักอยู่แล้วใช่ slash พิมพ์ติดกันเลยนะ OnDemand Academy ไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาข้อสอบวิศวะลงเพิ่มให้ นะตอนนี้มันลงไปแล้วประมาณ 5-6 ข้อเดี๋ยวจะเริ่มทยอยเอาลงให้นะถ้าข้อไหนมันเป็นข้อดีๆเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาลงให้เอาลงเพิ่มเติมให้ก็เข้าไปดูในนี้เพิ่มเติมด้วยนะแล้วก็ Facebook ของพี่รู้อยู่แล้วใช่ป่ะ search คำนี้นะครับ search ใน Facebook คำนี้พี่โหน่ง OnDemand นะเจอ นะมีอะไรอยากจะถามอยากจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย search ใน Facebook อันนี้แล้วในนั้นเนี่ยหน้าแรกของ Facebook พี่ในแฟนเพจเนี่ยมันจะมีอีเมลพี่อยู่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอยากจะถามเป็นการส่วนตัวถามผ่านอีเมลอย่าไปโพสต์ เดี๋ยวเสียคน ปีนี้เวลานี้ของปีที่แล้วหลังสอบเดือนตุลามีรุ่นพี่เราคนหนึ่งโพสต์มาว่าพี่ครับผมได้ PAT 1เท่านี้ได้ GAT เท่านี้ได้ PAT 3เท่านี้พี่ว่าผมจะติดวิศวะจุฬาไหม พี่ยังไม่ทันโพสต์ตอบเลยเพื่อนเราไปโพสต์ว่ากูว่ามึงไม่ติดหรอก อีกคนนึงมาโพสต์ต่อยังมีหน้ามาถามพี่เขาอีกเหรอ ไอคนถามจิตตกใช่ป่ะถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องปรึกษาพี่เป็นการส่วนตัวให้อีเมลโอเคป่ะแต่ถ้าถามว่าข้อมูลสอบตรงที่นั่นที่นี่เป็นยังไง เข้าไปนะแล้วเดี๋ยวในนั้นข้อมูลของอีก6บทที่เหลือเดี๋ยวพี่จะไปเติมให้โอเคนะเอาอย่างนี้ครับ อวยพร นี่เป็นหนุ่มแล้วด้วยอีกหน่อยโตนะอวยพรแปลกๆถ้าใครเคย ไปเจอพี่ที่เวลาพี่ไปสอนตามโรงเรียนพี่จะพูดเรื่องหนึ่งคือชีวิตมี4เรื่องที่เซ็งแล้วแก้อะไรไม่ได้เขาเรียกว่า4เซ็ง4เซ็งเซ็งที่1คือพ่อแม่ตายแล้วยังไม่ทันทดแทนคุณ นะวิธีทำตัวเสียใหม่ตอนนี้คือทำตัวให้ดีอย่าไปเถียงท่าน ใช่ป่ะแล้วก็คุยด้วยเหตุผลเซ็งที่2คือ มีอุบัติเหตุร่างกายพิการแล้วเอาอวัยวะเอาร่างกายคืนมาไม่ได้ ใช่วิธีแก้คือ อย่าละห่ำ อย่าประมาท นะเซ็งที่2เซ็งที่3อันนี้โฟกัสไปที่น้องผู้หญิงคือ มีท้องก่อนเวลาอันควรแล้ว แก้อะไรไม่ได้จริงปะ เอาเด็กออกบาปรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เก็บเด็กไว้เขาไม่ให้เรียนต้อง drop แต่ถ้าเกิดจริงต้อง drop แล้วไปปล่อยสถานสงเคราะห์ก็ยังดีนะแล้วตั้งชื่อแปลกๆแล้ววันหลังไปรับกลับมาตั้งชื่อว่าจูดี้อย่างเงี้ยนะ แล้ววันหลังก็ไปรับกลับมาถ้าเรามีกำลัง ห้ามเอาออกห้ามเอาออกนะแต่ที่ดีที่สุดคืออย่าเสียรู้ผู้ชายอย่ายอมจำพี่จำคำพี่ไว้นี่คือเซ็งที่3เซ็งที่4คือ มีเวลาทำแล้วไม่ทำเต็มที่ เวลามองย้อนกลับมา แก้อะไรไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีเวลาอยู่ประมาณ 4-5 สัปดาห์ใช่ไหมที่เราจะต้องลุยนะครับขอให้ใช้ช่วงเวลานี้นะครับอย่างมีสติแล้วก็ คิดเสียว่าอย่าทำเพื่อตัวเองแต่ทำให้คนที่เรารักคือคุณพ่อคุณแม่ นะแล้วก็พี่ก็ขออวยพรนะครับให้น้องเนี่ยได้วิศวกรเป็นวิศวกรสมใจได้คณะที่ต้องการนะแล้วก็ติดแบบเลือกได้เลยแล้วกันนะครับตั้งใจนะครับสาธุ อวยพรทุกคนครับ น้องๆจะชอบตอนนี้มากนะเวลาอวยพรนะแล้วก็ขอให้ติดวิศวะจุฬากันทั่วหน้านะครับคือเวลาพี่อวยพรจะยกมือตลอด
ฮัลโหล
นะ
ค่ะ
เอาแค่นี้นะครับนะแล้วเดี๋ยวที่เหลือไปเจอกันไปถามพี่ใน
ครับยังไงขอเสียง
Facebook แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หน่อยอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะใช่ค่ะ พี่เฟิร์น
ครับยังไง
เชื่อว่าวันนี้น้องๆทุกคนนะคะคงจะได้รับความรู้กันไปเต็มที่เลยแหละ
สำหรับช่องน้องคนไหนเนี่ยที่ต้องการจะขอลายเซ็นอาจารย์ยังไงเนี่ยอาจารย์จะแจกลายเซ็นข้างหน้างานนี้เลย
อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะตั้งโต๊ะตรงนี้เลยรวมทั้งข้อไหนที่ยังสงสัยสามารถถามอาจารย์ได้เลยนะคะคนจะต้องขอกล่าวคำว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี พี่โหน่งอยู่ด้านล่างเลยนะคะใครจะขอลายเซ็นได้เลยนะคะหรือว่าจะมีคำถามซักถามอะไรถามได้เต็มที่เลยนะคะ
ใช่ครับหรือว่าในกรณี เพิ่มเติมยังไงก็คือสามารถถามข้างหน้านี้ได้เลย
ขอลายเซ็นจากหนังสือใส่หนังสือก็ได้นะคะคำอวยพรดีๆได้นะคะ
ฉันได้ไหม
พี่ๆไปแล้วค่ะ
เป็นความ
บ๊ายบายครับ
ขอให้น้องๆติดวิศวะกันทุกคนนะจ๊ะ
สาธุจ้า
ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
ครับ
ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมี ใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรัก